บางเขาอยู่มุมสูง เรื่องของเรากัน ไหนอ่ะนี่อ่ะนี่
ข่าวต่อตำรวจนะ ที่ถ่ายไม่ทัน
ไม่ทัน
ต่อยตำรวจ
เขาสอบป่ะ ใช่ใช่
ถามพี่หมูด้วยถามพี่หมู
หาครับ
ตอนนี้ชาวน้ำไผ่ได้นำข้าวหลามอันเดิมครับที่นายกบอกว่าอร่อยและอยากชิมมามอบให้กับนายกครับชาวน้ำไผ่ยินดีกับนายกขอเสียงตบมือให้นายกยิ่งลักษณ์เลยครับ กับท่านนายกได้รับไปแก้ไขพิจารณาคิดว่าสารติดไม่ไปทับซ้อนหรือมีที่ราชพัสดุมาทับซ้อนอีกครั้งนะครับนี่คือความหวังของคนท่าปลาครับ
เขาในสวยที่สุดเลยเว้ย ผมเนี่ย หมูหนุ่มไปจะไหน
พวก อย่างไรนะก็รีบเลยบอก
เดี๋ยวติดคอตาย เดี๋ยวเตรียมน้ำให้ท่าน
หมด อยู่
ขณะนี้
ท่านครับอันนี้คือจริงนะท่านนะอันนี้ซึ่ง
และคณะทุกท่านครับ การจังหวัดอุตรดิตถ์จะได้กล่าวต้อนรับเกี่ยวเรื่องของกระบวนการ ในการบริหารจัดการน้ำโยธินสุขีรีได้กล่าวต้อนรับ
กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายโยธินสมุทรคีรีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ 62,618 คน
เจออยู่ข้างหน้าอุ้ยผักแรงด้วยนะ